พระสมเด็จเนื้อชินเงินที่ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ พบดีบุก หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ตะกั่ว สามสิบสามจุดหกห้า สังกะสี สามจุดหกเจ็ด ทองแดง หนึ่งจุดหนึ่งห้า เหล็ก ศูนย์จุดสามเก้า คือผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบดีบุกระดับนี้ ตัดเรื่องของพระย้อนยุคออกไปได้เลยครับ เพราะการทำการสร้างแบบนี้ไม่คุ้มแน่นอน การทำด้วยโลหะที่มีต้นทุนสูงราคาแพงแบบนี้ แล้วมาทำพิมพ์พระที่ไม่ได้เป็นพิมพ์นิยมของพระเนื้อชินแบบนี้ ผมมองว่าเป็นการสร้างเพื่อเป็นต้นแบบถวายกับสมเด็จโต ผมมองไปถึงขั้นนั้นด้วยเหตุผลคือไม่มีสิ่งที่จะทำให้พระย้อนยุคต้องลงทุนขนาดนี้ครับ คือถ้าเป็นตามที่ผมพูดว่าองค์นี้เป็นองค์ต้นแบบที่ทำสมัยสมเด็จโตจริงอย่างที่ผมพูด เป็นพระเนื้อชินเงินที่อายุอานามคุยกันระดับร้อยปี คือจะจริงจะใช่หรือไม่ ผมอยากให้คนรักคนชอบ เก็บข้อมูลแบบนี้ไว้ แล้วท่านไปหาไปดูไปเปรียบเทียบกับพระกุพระเก่าที่คุยกันระดับ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีอะไรแบบนั้นเลยครับ พระเนื้อชินเงินที่มีการพิสูจน์ด้วยเทคโนโลยีด้วยนักวิชาการที่ค้นคว้าที่ทำ journal ทำวารสารไว้ของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือข้อมูลที่ถูกพิสูจน์โดยนักวิชาการเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วครับ มาวันนี้หลายๆคนยังไม่รู้จัก หลายๆคนยังขาดข้อมูล คือพูดได้เต็มปากครับว่าการที่นักวิชาการเขาทำข้อมูลลงในวารสารของ เอ็ม เทค เนี่ยครับ มันมีความน่าเชื่อถือมากๆ ให้ข้อมูลเราไว้ว่าพระเนื้อชินคือพระที่มีเปอร์เซ็นต์ของดีบุกผสมอยู่ในเนื้อตะกั่ว ผสมในปริมาณที่สูงสูง ซึ่งการทำการสร้างมันจะยุ่งยากกว่า มีต้นทุนที่สูงกว่า แล้วมาวันนี้ครับ ท่านลองกวาดตามองดูตลาดพระเรื่องของพระเนื้อชิน หลายๆคนพยายามจะเพิ่มมูลค่ากับพระตัวเองโดยการบอกว่าเป็นพระเนื้อชิน ดูสนิม ดูตำหนิจุดตาย วิเคราะห์พระเก่าได้อายุเพียงเท่านั้น ท่านคิดว่าเพียงพอไหม ซึ่ง การพิสูจน์การตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะมันให้ข้อมูลที่ชัดเจนในวันนี้ในยุคนี้ท่านต้องพิสูจน์ครับท่านต้องมีข้อมูลอย่างแรกพระเนื้อชินเงินจริงๆคืออะไร ต้นทุนเป็นอย่างไรเอาแค่จุดนี้มันก็จะทำให้ท่านต่อยอดวิเคราะห์ได้ถึง ความสมเหตุสมผลของพระเก่าที่จะมีเปอร์เซ็นต์โลหะแตกต่าง กับโลหะยุคใหม่ พระเนื้อชินหลายๆองค์คือเป็นพระเนื้อตะกั่วที่ทำง่ายๆสร้างง่ายๆครับเพราะตะกั่วเนี่ยจุดหลอมเหลวเขาต่ำมากหลอมกันง่ายๆเพราะฉะนั้นตัดเรื่องของตำหนิจุดตายไปเลยครับแล้วท่านลองไปมองเรื่องของความสมเหตุสมผลด้านเปอร์เซ็นต์โลหะดูเพราะฉะนั้นวันนี้ผมส่งต่อข้อมูลใครไปเพิ่มเติมกับวารสารของ เอ็ม เทค อะครับสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชานะครับ